สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้แม่มีเมนูกุ้งอบวุ้นเส้น มาเลยค่ะ มาลงมือทำกันเลย แม่เตรียมชามไว้นะคะ เอาละค่ะ กุ้งอบวุ้นเส้นทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวแม่จะ มาผสม น้ำซุปนะคะสำหรับ แช่วุ้นเส้น เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ แม่เตรียมน้ำเปล่าก่อน ใส่น้ำเปล่า1ช้อนก่อนนะคะ ซอสปรุงรส มีกระเด็นกระดอนนะคุณผู้ชม ซอสปรุงรสประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมี น้ำมันหอย น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยแล้วก็จะมี ซีอิ๊วดำ อยากให้ดำมากก็ใส่เยอะ อยากให้ดำไม่มากก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ เห็นไหมเริ่มจะดำแล้ว เดี๋ยวแม่ใส่ผงปรุงรสด้วยนะคะ เริ่มดำแล้วใช่ไหมคะ แต่แม่ เมื่อกี้มัน ไม่ทันใจใส่เพิ่มไปอีก ผงปรุงรสนะคะคุณผู้ชม แล้วก็คน พยายามคนให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะคะ ตอนนี้ เราจะมีน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนะคะ เขาจะออกหวานหน่อยนะคะกุ้งอบวุ้นเส้น น้ำตาลทรายขาวใส่ไปนะคะ แม่จะเพิ่มเกลือนิดนึง เกลือนิดนึงค่ะคุณผู้ชมเกลือนิดนึง เอาผงปรุงรสหน่อยนะผงปรุงรสหน่อยหนึ่งไม่ใส่เยอะนิดเดียว พอแล้วค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ถ้าเป็นสูตรเด็ก ไม่ต้องใส่พริกไทยป่นนะคะ แต่อันนี้แม่ขอใส่พริกไทยป่นไปหน่อยเพราะว่าบ้านเรา มีแต่คนใหญ่ๆคนโตๆ ใส่พริกไทยป่นไปด้วยนิดนึงค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ คนจนส่วนผสมจะรู้สึกว่า เหมือนมันเข้ากันนะคะไม่เป็นทรายเวลาใช้ทัพพีผสมนะคะ ไม่เป็นทรายอันนี้เริ่มจะได้ละ เรียบร้อยแล้วค่ะ มาค่ะเดี๋ยวแม่ขอเปลี่ยนภาชนะเดี๋ยวใส่กระทะนะคะอันนี้จะเป็นวุ้นเส้น วุ้นเส้นที่แม่ใช้ก็คือเป็นวุ้นเส้นแข็งนะคะแม่มาแช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ตัดเรียบร้อยแช่น้ำจนได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะมาผสมวุ้นเส้นในน้ำที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ วุ้นเส้นแม่ใช้เป็นวุ้นเส้น2ห่อนะคะ แล้วก็คน ตัดด้วยนะคะคุณผู้ชม ตัดวุ้นเส้นด้วยค่ะ คนวุ้นเส้นให้มาเข้ากับ น้ำที่เราเตรียมไว้ คนจนเนื้อวุ้นเส้นกับตัว น้ำที่แม่ทำไว้นะคะ เขาอิ่มตัวเขาดูดซึม แล้วค่ะแม่จะ พักตรงนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะมา ทำในส่วนของหม้อที่เตรียมสำหรับจะอบวุ้นเส้นค่ะเดี๋ยวตรงนี้แม่พักไว้ก่อนนะคะ เอาค่ะ ทุกอย่างได้ละเดี๋ยวแม่จะบอกวิธีทำเลยนะคะตั้งไฟค่ะ เราไม่มีหม้อสำหรับอบวุ้นเส้นแต่เรามีกระทะใบเก่านะคะก็สามารถทำได้ ตั้งกระทะนะคะ เดี๋ยวเปิดไฟอ่อนไว้ก่อนเพราะเราจะต้อง มาใส่ส่วนผสมกันนะคะ วันนี้ส่วนผสมของแม่มีอะไรบ้างเอาวัตถุดิบก่อนนะคะมีรากผักชี รากขึ้นช่ายนะคะตัวนี้ได้มาอย่างนี้แล้วก็ทุบให้เขาจะได้หอมกระเทียมจีนประมาณนี้นะคะทุบให้เขาหอม ขิงนะคะฝานประมาณนี้ อันนี้คือเป็น เขาเรียกสมุนไพรนะคะสำหรับทำ กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็จะมีหมูตัวนี้แม่ใช้หมูสามชั้น เดี๋ยวแม่จะใช้หมูสามชั้นลงไปในกระทะก่อนนะคะกระทะเขาจะได้ไม่ไหม้ เลี้ยงไปเลยค่ะระหว่างนี้ก็เร่งไฟก่อน เรียงหมูสามชั้นลงไปเลยค่ะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ แล้วก็เปิดไฟประมาณไฟกลางค่อนข้างเบานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เนี่ยค่ะไอ้ที่เรามีเนี่ยกระเทียม ใส่ลงไปเลยค่ะ กระเทียมใส่ไป รากใบขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็ รากผักชีเพิ่มความหอม ขิงซอยค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้คือเราเซียให้ทั้งหมดเนี่ยเขาหอมก่อน หอมก่อนนะคะ ถ้าได้ยินก็คือจะเป็นเสียงแตกของน้ำนะคะของไอหมูสามชั้นนะคะ เดี๋ยวแม่จะน่าจะได้คนอีกรอบนึง แม่จะใช้วิธีระหว่างนี้แม่ก็จะใช้วิธีกลับหมูสามชั้นนะคะ เพื่อให้สองฝั่งเขาเกรียม รากใบขึ้นช่ายคือเริ่มได้แล้ว ตอนนี้แม่จะลดเป็นไฟอ่อนนะคะ อันนี้จะเป็นเห็ดหอมนะคะ เดี๋ยวแม่ใส่เห็ดหอมไปด้วย ใส่เห็ดหอมไปเลยค่ะ เห็ดหอมตัวนี้เป็นเห็ดหอมแห้ง แม่แช่น้ำแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆประมาณนี้ค่ะ ใส่เห็ดหอมไป แล้วก็เซียไปเรื่อยๆค่ะ เลี้ยงไฟอ่อนไว้นะคะ ไม่ต้องปิดไฟนะคะ วุ้นเส้นที่เราทำไว้นะคะคุณผู้ชมตัวนี้ค่ะ เอาใส่ลงไปเลยค่ะ แม่ใช้วิธี อย่างนี้เลยนะคะ ไฟอ่อนนะคะคุณผู้ชม ไฟอ่อน ใช้ไฟอ่อน เพราะตอนนี้หมูแม่ก็เซียสุกแล้ว นะคะ ทุกอย่างในนี้แม้กระทั่งน้ำซุปไม่ต้องทิ้งนะคะ ใส่ไปเลย แล้วก็ตามด้วยพระเอกค่ะ กุ้ง ตอนนี้กุ้งแม่เตรียมไว้จะเป็นกุ้ง ขาวใหญ่ที่แม่ ใช้วิธี แกะหลัง แกะเส้นหลังนะคะ เอาเรียงไปเลยค่ะ โอเค ปิดค่ะ ไฟอ่อนนะคะ ทิ้งไว้ประมาณสัก5 นาทีก่อน เดี๋ยวเรามาเปิดเช็คดูค่ะคุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาเปิดหม้อ กุ้งอบวุ้นเส้นดูอีกครั้งนึงนะคะ ไหนแม่ลองเปิดดูซิ โอ้ my god เดี๋ยวแม่คลุก ข้างล่างขึ้นข้างบน ได้ทุกอย่างได้แล้วนะคะ จริงๆแม่ใช้เวลาไม่ถึง5 นาทีด้วยซ้ำ ที่แม่บอกว่า5 นาทีมาเปิดจริงๆไม่ถึงค่ะ เห็นไหมเส้นมันจะ เราสามารถกินกับน้ำจิ้มได้นะคะ น้ำจิ้มก็ทำไม่ยาก สำหรับแม่คือได้แล้วนะคะ เดี๋ยวลำดับต่อไปเนี่ยค่ะคุณผู้ชม ใบตังโอหรือใบขึ้นช่ายใส่ไปเลยค่ะ โรยหน้าไปเลย ปิดฝา ปิดฝาไว้ โอ้ ได้แล้วค่ะคุณผู้ชม ให้ต่างโอสลดก็จบแล้วนะคะ น่ากินมากๆเลยแม่เรียงให้เป็นตัวๆเลย โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูกุ้งอบวุ้นเส้น สูตรบ้านๆเรานะคะ แต่ก็แสนอร่อยสุดๆนะคะ ลองไปทำดูกันนะคะ กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะคุณผู้ชม